สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา บ่ายโมง บ่ายเท่าไหร่นะมาดูนาฬิกาก่อนนะ บ่ายโมงสิบแปดนาทีนะคะ โป๊ตมาจัดที่นั่งใต้ต้นไม้หลังบ้านนะคะ เพราะว่า มิสเตอร์ เปิดไฟฆ่าเชื้อนะคะ กลิ่นนี่ฆ่าโบ๊ทได้เลย เพราะโบ๊ทเป็นภูมิแพ้โบ๊ทจำได้ว่าเป็นกลิ่นเหมือนตอนที่ทำงาน Airbnb นะคะ เขาเปิดโอโซนนั่นเลย และนี่คือบรรยากาศ ความร้อนนะคะ แล้วก็บ้านหลังน้อยนะคะ เดี๋ยวให้มิสเตอร์ออกมาข้างนอกด้วย ตรงนี้ ทำไว้ให้น้องบักกี้ทำโทษกั้นไว้เลยนะจ๊ะ เพราะว่า โบ๊ทปล่อยน้องบักกี้ไว้ตรงนี้นะ แล้ว กล้าหาญชันชัยกระโดดลงมาจากตรงนี้โบ๊ทไม่เห็นหรอก ไปเจออีกทีอยู่นู่นเห็นขาวๆตรงนู้นไหมคะ นั่นคือเพื่อนบ้านนะ วันนี้พาน้องออกมาเพราะว่าเราอยู่ข้างในบ้านไม่ได้นะคะ ก็ต้องหาวิธีนะคะ ภาษาอังกฤษเขาเรียก solution ที่เรามีของอยู่ในบ้าน มีท่อตรงนี้นะคะ มิสเตอร์ซื้อไว้แล้วไม่ได้ใช้ เอามากั้นแล้วก็ใช้อิฐนี่นะคะ อิฐแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้หนักไง เราต้องนึกว่าอะไรที่จะต้านแรงมหาศาลของบักกี้ได้นะคะ บักกี้ ฉลาดเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าสมองน้อยนะ น้องบักกี้ โป๊ซื้อดินมาใหม่นะคะ มาใส่ในบ้านของน้องบักกี้ มิสเตอร์บอกว่าต้องฆ่าเชื้อก่อน ยังเอาให้บักกี้ไปอยู่ไม่ได้ ก็ต้องละเหตุเราออกมาอยู่ข้างนอกกันนะคะ แดดร้อนน้องชอบ ว่าไปกินข้าวก่อนนะ Station หลบภัยนะจ๊ะ กินข้าว แล้วก็ดู YouTube ไปด้วยนะคะ <laughs> อาหารนะคะ มื้อเช้ากลางวันรวมกัน ผัดพริก แดงนะพริกแกงแดงหมูนะคะ ไข่ดาว เอา iPad มาดูละครด้วยนะจ๊ะ คนมานั่งเป็นเพื่อน
Stubby, come on. This is really hard for me too. You're going to be fine. I will be back before you know it. Stubby, you're just so clever.
อันนี้ดูหนัง
This is a really dumb idea.
อันนี้เล่น เกม
Hey, Bucky. Hey, Mister Smarty Pants. Thought you were going somewhere, didn't ya? Didn't ya? You thought you were going back to your neighbor's yard, but you didn't. You got denied. That's right, denied.
ใส่แว่น แปลงร่าง <laughs> แว่นล่าง <laughs> เป็นอะไรนะ เพราะว่าไฟข้างในบ้านอะทำให้แสบตา ไงล่ะบักกี้เนี่ยยังไง ไม่ได้เลย ไม่ได้ กลับไปกลับไป <laughs> เอาอันนี้ไว้ข้างหลังเนี่ยว่ะ แล้วก็เอาอันนี้ไว้ข้างหน้า เอาอันนี้ไว้ข้างหลัง แบบนี้ อืม <laughs> ดันบักกี้เข้าไปอีก ไปไหนล่ะ ไปไหน?